ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สรุปงานเปลี่ยนจอในนะครับ MacBook Pro A1932 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำจอแตกมานะครับ นี่จะเห็นรอยแตกครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องก็สามารถใช้ได้ปกติแล้ว เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีอาการนะครับ notebook macbook นะครับ จอแตกนะครับ โดนน้ำจอเสื่อมจอเสียนะครับ สามารถส่งมาให้พวกเราร้าน Smile IT Service แก้ไขให้ได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนจอในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการประหยัดนะครับผมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนยกหัวเนี่ยน่าจะราคาสูงเกือบๆ20,000เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับเพื่อนที่ต้องการจะเปลี่ยนจอนะครับผมยังไงตอนนี้ก็ตามสาขาต่างๆนะครับ เปิดให้บริการเป็นปกติแล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกสาขาเลย มี Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับ Mega Bangna แล้วก็ที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ที่หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ